หัวหน้าน้อย ติดแล้วนี่ เอาละครับพี่น้อง ยุบยับยุบยับเลยครับนี่ เบื้องขั้นเบ็ดเลยครับนี่ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย เด็กกี้แล้วครับ เบื้องตัวปลากันหมดนี่ เออ เออเบื้องขั้นเบ็ดครับเบื้องขั้นเบ็ด เบื้องขั้นเบ็ดครับ แต่ท่านเห็นตัวปลาอยู่ ยุบยับยุบยับยุบยับโอ้ ปลายังเนาะปลากี่เดือดบ่เอ้ยปลาเค็งบ่ เบาๆเด้อ เฮ้ย <laughs>
เขียงอี
มาแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้วหนุ่มอีสาน มักเลาะ
จำชื่อไม่ได้แล้วครับ จำจำชื่อไม่ได้
ใส่เบ็ดด้วยครับมันนี่ เนี่ย ไส้เดือน ข้างทาง ที่ใดบ่ได้ครับ
ไปยังครับ
ไปเลยครับ
ฮะช่วยช่วยได้ไปได้มา
ตามท่านฤทธิ์ไป ลงได้อยู่ นี่แหละครับคว้าง คว้างรอนี่นะครับ
เปลี่ยนเลย
เนี่ย
มีปลาบ่
นี่ ใส่ไปหอมๆยังไง เบื้องเสี้ยนนะครับ เสี้ยนเบ็ด เบ็ดขั้นอุ้ย <laughs> ปากขวดเลยเจ้าหักซะเลย บุกหอยก็หลายด้วยนี่ไหม ใส่วิธีการใส่
ครับ
โอ้ ใส่เป็นตัวเลยติ
แน่นครับ
ให้มันดิ้นบ่
ครับ
มีปลาอยู่เด้มันมีลูกขวากมันอยู่ แต่เฮา
โอ้ เบ็ดคือ
เหงาบ่
เออขั้นยังไง
ใส่ลงไป บ่ปล่อยให้มันลอยบ่
ฮะ
บ่ปล่อยให้มันลอยติ
บัวเหลว
โอ้มันจังซี่เลยเนาะ ลูกขวากก็มี ใช่ป่ะนี่บ่ได้บ่ขนาดนั้น นี่ไหมว่างมาเลยนี่หน้าปากท่อเลยนี่ ใส่ไว้ลอยๆยังไงนี่ หลังที่สอง ผู้ชายบูป่า <laughs> ผู้ชายบูป่า เอา ใส่ไปเรื่อยๆตัว เนี่ยเอา เอาอย่าไปแทะอย่าไปเถียงเสี้ยนเขาครับ ใส่ทางน้องไงนะครับประเทศนี้ น้องไงว่าหันใส่ ข้างไอ้ คลองข้างทาง มีปลาอยู่ครับแต่สิกินบ่บุ นี่เจอเจอเจอเซียน ห้อยเซียนเบ็ด วิธีการต้องเปิดออกเลย เพิ่นว่าเพิ่น สมัยตะกี้นี่ไปโรงเรียนบ่ซื้อแนวกินจังเที่ยดอกครับ ใส่เบ็ด แต่หางบ่ได้เป็นหารักของเขาเจ้า หาลักเอาน้ำเบ็ดมองมาถือของเกี่ยวของ บ่ถือแก๊กหลังนี่ โอ้ ไปหลังต่อไปครับ มาแล้วครับมายามเบ็ดอันใส่ไว้เมื่อกี้แล้วครับผม เป็นยังไงแน่เนาะ อยู่ใส่เนาะ ไหนเนาะ เอ้า ท่านฤทธิ์ เบ็ดคือเป็นแบบนี้ เบ็ดคือเป็นแบบนี้ปะ โอ้ยบ่ติดครับนี่ ลากไปเลยมาครับ ลากไปเลย เดี๋ยวบางขั้นต่อไปครับ โอ้มันกัดอยู่เลยนี่ฮะ ลากไปแล้วนะ ลากเข้าป่าไปเลยไหมติดบ่นะ ติดบ่
บ่ติดนะเงียบบ่
เนี่ยเบิดบ่ นี่ตัวนี้กันครับผม ครับ อยู่ป่าบอนนี่ใส่ไปสามหลัง เดี๋ยวไปเบิ่งหลังนี้กันนะครับเด้อ ใส่ไปสามหลัง เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า นาน้อย ติดแล้วนี่ เอาละครับพี่น้อง ยุบยับยุบยับเลยครับนี่ เบื้องขั้นเบ็ดเลยครับนี่ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย เด็กกี้แล้วครับ เบิ่งตัวปลากันแบบนี้ เออ เออเบิ่งคันเบ็ดครับเบิ่งคันเบ็ด เบิ่งคันเบ็ดครับ แต่ท่านเห็นตัวปลาอยู่ ยุบยับยุบยับยุบยับโอ้ ปลาอย่างเนาะปลากี่เดือดบ่เอ้ยปลาเค็งบ่ เบาๆเด้อ เฮ้ย <laughs>
อย่างนี้
ปลาเข็ง หนึ่งตัว
นี่ครับ
โอ
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
้ หนึ่งแต้มผ่านไป เอาครับเอาเดี๋ยวใส่อีกก้อนครับผม
ตำทุกเหี่ยว
หาปลาอะไรครับหาปลาอะไร ตำหุง ปลาใหญ่ที่เดี๋ยวนะ เอาจวด เฮ้ย
เจ้าของรถไม่ทำทำไมวะ
มาหาปลาว่าที่ลงว่าที่ลงตะไคร่
อืม ใช่
ไอ้เพิ่นลงไห้เนาะ ไอ้เพิ่นลงไห้เนาะ
เดี๋ยวมีคนมาลงให้ ผู้ใด ไอ้ โอ้ยเดี๋ยวไปปวดให้เราจะได้ไง
บ่ได้กวนขอร้องไหม
โอ้ ไม่ได้ปวดนะขอร้องที่ เปิดตัวมาลงให้
สุมาเห็นหยังมาจัน
แฮมจังหน่อย
เกลือเครือครับจัดลงไป นี่ อึบ อึบ เน่า อึบ ผงนัวผงนัว
โอ้ย
กวนมัน
หนูบ่
ครับ เอ๊ะเอามาเบิ่งตำบักหุ่งดูเป็นได้แซ่บบ่น่ะ
ฮะ
ใกล้เกินไปหรือเปล่าครับพี่น้อง
เดี๋ยว ชิมก่อน น้ำลายแตก
ไปได้หัวหน้า
เข้ม
โอ้ย มาสร้างว่าเดี๋ยวบัดนี้
ใช่ไหมครับ เข้ม
นวดเลิกบ่ครับ
แต้มปลาหลายบทเข้ม เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม เมียนบ่หัวหน้า
แมน
อย่าว่า
เข้ม
เฮ็ดจังไงล่ะบัดไม่สิอยู่ล่ะบัด
โยนใส่บางหัน เอาไปสูบ
เสียบไป
แล้วแล้ว สุดยอด
สุดยอดใส่หนังญี่ปุ่น
แม่ผมสู้ระเบิดแตกตัวนี้แม่ ติดสาก
โอ
โอ้ยมว้ยดีว่ะ
ย
ได้อยู่ แจกคือเก่าล่ะ
จวด
หาปลาบ่ได้ครับ กินเนื้อเขากับตำบักหุ่ง คุยมาตั้งแต่บ้านพุ่น
อืม
เอาเกลือมาปิ้งเอา ข้าวคั่วมาก้อยปลา
มีถ้อยถ้อยตามห้วยไผ่
ได้อันปลาเค็งตัวเดียวครับ ดู เอา สุดยอด แซ่บ